สวัสดีครับแชมป์ Road to ONE ซีซั่นแรกเด็ดดวงเล็ก
สวัสดีครับผมเดชดวงเล็กทีเด็ด99ครับ
เป็นไงมั่ง
ครับ ก็
ตอนนี้การฟิตซ้อมเป็นไงมั่ง
การฟิตซ้อมตอนนี้ก็ซ้อมมาดีมากครับก็มั่นใจในตัวเองครับ
ดีมากเนี่ยคุณซ้อมมาประมาณ กี่อาทิตย์ครับ
ประมาณ2 เดือนครับ
2 เดือนเลยเหรอ
ครับตั้งแต่แพ้นักรบมาก็ซ้อมมาตลอดครับ
เหรอ โอ้ถ้าพูดถึงนะงั้นต้องย้อนกลับไปถามในไฟท์ที่เราแพ้นักรบ ไฟท์ที่เราแพ้นักรบเนี่ยมันทำให้เราสูญเสียอะไรความมั่นใจอะไรไปบ้างหรือเปล่าครับ
คือไฟท์ที่เราแพ้นักรบสูญเสียไหมก็สูญเสียกำลังใจครับแต่เราได้รู้ข้อผิดพลาดของตัวเองครับ
อือฮึ
คือมันก็มีดีอย่างเสียอย่างครับ
อือฮึ ถ้าเราถอดบทเรียนในไฟท์นั้น
ใช่ครับ
ข้อผิดพลาดของเราคืออะไรครับ
ข้อผิดพลาดวันนั้นคือการเตรียมตัวการลดน้ำหนักยังไม่เป็นมืออาชีพพอครับ คือไฟต์นั้นคือปกติน้ำหนัก ลดแค่ประมาณ 3-4 โลแต่ไฟต์ที่ต่อยกับนักรบอ่ะน้ำหนักตัวมันเพิ่มขึ้นครับแล้วทีนี้มันเลยลดเยอะไปหน่อยทำให้แบบร่างกายแบบ
อือฮึ
มันไม่ฟื้นในเวลาที่ชกครับมันเลยแบบออกอาวุธก็ไม่มีน้ำหนักไม่มีประสิทธิภาพครับ
คือเหตุการณ์มันผ่านมาแล้วเนาะเหตุการณ์มันผ่านมาแล้วอันนี้เราถอดบทเรียนก็คือมันเป็นเพราะว่าตัวเราเองคิดว่าอาจจะเป็นเพราะว่าเราทำน้ำหนักได้ไม่ดี
ใช่ครับ ใช่ครับ ครับใช่ครับ
ประเมินอะไรบางอย่างผิดพลาดไป
ใช่ครับใช่ครับ
แล้วไฟท์นี้ครับ เป็นไงครับเรื่องน้ำหนัก
ไฟต์นี้ก็น้ำหนักว่าไม่มีปัญหาครับก็ซ้อมมาแล้วก็ คุมอาหารมาอย่างดีครับไม่น่าจะมีปัญหาครับ
อือฮึ ไฟท์นี้เราเจอกับไทโตะ ไทกิดิไท
ไทกิไนโตะครับ
กิไนโตะ
ใช่ครับ
พูดสับกันเป็นไงครับนี่เป็นครั้งที่สองนะ
ใช่ครับก็ไม่มีอะไรกังวลใจครับกังวลใจแค่เรื่องกติกา ในการต่อยกติกาคิกบ็อกซิ่งแค่นั้นเองครับอย่างอื่นไม่กังวลครับ
อือฮึ ถ้างั้นผมย้อนถามไปเรื่องกติกาคิกบ็อกซิ่งครั้งแรกในชีวิตเลยหรือเปล่าครับที่ชกในแบบนี้
ครั้ง ครั้งแรกในชีวิตเลยครับ
ถ้าผมถามคุณตอนนี้คุณรู้อะไรบ้างเกี่ยวกับคิกบ็อกซิ่ง ถ้าถามในตอนนี้
คือก็ศึกษากติกามาทุกอย่างครับ
อือฮึ
ก็ศึกษามาพอสมควรแต่เวลาการชกมันจะเป็นอย่างที่เราคิดเราจะติดมวยไทยมาด้วยหรือเปล่าแค่นั้นเองครับกลัวกรรมการจะเตือนตรงนั้นครับ
อือฮึ อ๋อ
เวลาแบบที่เราเหนื่อยจังหวะแบบอยากชนะอยากสูสีอยากอะไรเผื่อมันติดพันมวยไทยไปด้วยครับก็กลัวตรงนี้นิดหน่อยครับ
อ๋อ
มันจะมีปัญหาเยอะเลยตอนแบบโดนถีบหรือว่าเตะขาแล้ว
ใช่ ใช่ครับ
ส่วนใหญ่นะคนไทยเราจะชอบจับขาอะไรเงี้ย
ใช่ใช่ครับ ใช่ครับ
ตรงนั้นก็กังวลในเรื่องกติกา
กังวลนิดหน่อยครับแต่ไม่น่าจะเป็นปัญหาสำหรับผมครับ
ไม่น่าจะเป็นปัญหานะถ้างั้นในส่วนของทีมทีเด็ด99เตรียมการอะไรเกี่ยวกับเรื่องกติกาสำหรับคุณบ้าง
ก็เทรนเนอร์ผมก็เตรียมการมาทุกอย่างครับ
อือฮึ
ผมก็ศึกษา พวกพี่ที่ต่อยใน ONE ในกติกาคิกบ็อกซิ่งมาทุกอย่างครับ เพราะแบบเราก็ต้องซ้อมและปรับแก้ไขของตัวเองมาด้วยครับ
ถ้างั้นในค่ายคุณมีใครเคยต่อยคิกบ็อกซิ่งบ้างครับ
ต่อยคิกบ็อกซิ่ง ไม่น่าจะมีครับ
นี่คุณเปิดตลาดเลยนะ
นี่คนแรกเลยเนี่ย
เปิดตลาดน่าจะเปิดเป็นคนแรกเลยครับ
อย่างพวกซุปเปอร์บอลนี่เคยรู้สึกจะเคยไปต่อยที่ญี่ปุ่นไหมโทษที
อ๋อ ซีซูเปอร์วันน่าจะเคยไปต่อยที่ญี่ปุ่นครับแต่ไม่ได้เห็นการชกของเขาในแต่ละครั้งที่ไปนะครับ
อืม อืม
อืม
ตอนนั้นเขาชูตบ็อกซิ่งด้วยนะ
ครับ
ต่อยชูดด้วยใช่ใช่
ใช่ไหมต่อยชูตด้วยอืม
แต่ในตัวเราก็คือเหมือนกับต่อย คิกบ็อกซิ่งในประเทศไทย
ใช่ครับ
คนแรกของค่าย
ใช่ครับ
วานเถอะ
ใช่ครับ
คิดว่าจะประเดิมหรือเปิดตลาดคิกบ็อกซิ่ง
อืม
ได้หรือเปล่า
ถ้าอยากเป็นคนเก่งก็ต้องลองประสบการณ์ใหม่ๆครับ
โอ้ best of the best
เออ มากดีมากดีมากอืม
ถ้างั้นผมย้อนถามกลับไปคู่ต่อสู้ของคุณนักชกญี่ปุ่นรายเนี้ยเคยต่อยมาที วันนั้นผมจำได้ว่า ผมว่าหลายๆคนก็คงจะจำได้นะ
ครับ
คุณโดนเตะขา
ใช่ครับ โดนเตะขาแล้วมีอาการครับ
อือฮึ
ก็มันก็แสบๆคันๆนะครับตอนโดนเตะ แต่ไม่ถึงกับเจ็บมากอยู่ได้ครับทนได้แต่เวลาโดนอาวุธที่โดนตรงที่มันช้ำหรืออะไรมันก็มีเจ็บบ้างนิดหน่อย
อืม อืม
สะดุ้ง
ก็คือโดนมากๆโดนหนักๆมันก็
ครับ แต่มันไม่น็อกแน่นอนครับ
อืม
แต่ไม่น็อกแน่นอนไอ้นี่คุณมั่นใจนะว่าไม่น็อกแน่นอน
ครับ มั่นใจ มั่นใจครับ
นอกจากลูกเตะขาแล้ว เขามีอะไรครับ
เขา ไฟต์ล่าสุดเห็นเขาเตะก้านคอครับ
อ๋อมีก้านคอด้วย
ใช่ครับ
อ๋อมีท่าไม่ตายเพิ่มอีกท่านึง
ใช่ครับ
กับเรานี่อาวุธประมาณพวกนี้ทั้งเตะขาทั้งเตะก้านคอเนี่ยเราเคยโดนแล้วแบบเหมือนแบบเคยแพ้น็อกด้วยลูกประมาณนี้หรือเปล่าครับ
ไม่เคยครับไม่เคยแพ้น็อกด้วยลูกการเตะก้านคอไม่เคยเตะขาน็อก
ก็คือพวกนี้ทำอะไรเราไม่ได้
ใช่ครับ
แค่แสบๆคันๆ
ครับ
โอเค ถ้าให้เดาหรือว่าคาดการณ์เกมในวันเสาร์นี้คิดว่ามันจะจบยังไงครับ
ก็ได้ขึ้นวันแชมเปี้ยนชิพก็อยาก จะ ชนะน็อกให้ได้ครับ
อือฮึ
เพื่อเป็นรางวัลในสงกรานต์เลยครับ
อืม
และเป็นแบบครั้งแรกที่น็อกได้ ในวันแชมเปี้ยนชิพครับ
เอ้ยเดี๋ยวงั้นผมถามย้อนหน่อย ในวันลุมพินีแล้วก็ในวันรายการหลักอ่ะคุณเคยน็อกใครบ้างไหม
ไม่เคยครับ
แต่นี่น่าจะ
ยังไม่เคย ยังไม่เคยน็อกใครครับ
แต่เราตั้งเป้าใช่ไหมว่า
ใช่ครับ
เพราะว่าโบนัสนี่มันเท่าไหร่อ่ะ
1.8 ล้าน
1.8 ล้านครับ
โบนัส8นี่คุณเที่ยวสงกรานต์ได้หลายปีเลยนะ
ฉำๆเลยฉ่ำๆเลย
ผม่ดูแล้วนะ ช่ำๆเลยนะ <laughs> คุณเที่ยวได้หลายปีนะคุณเที่ยวนะ
โอเค
โอ้ ยังไงก็ตามแต่ก็ขอให้คุณแหมสมอย่างใจหวังสุดท้ายนี้ครับผมเชื่อว่า
ครับ
แฟนๆมวยเนี่ย ในวันเสาร์เนี่ยเขารอเชียร์คุณรอเชียร์ให้คุณได้ไปเที่ยวสงกรานต์แบบฉ่ำๆฝากบอกอะไรพวกเขาหน่อยไหมครับ
ครับ อยากจะฝากบอกแฟนมวยครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ วันเสาร์ที่6เมษายนผมจะทำให้ได้ผมจะกลับมาผมจะกู้ศรัทธากลับมาให้ได้ครับ
ขอให้โชคดีครับขอบคุณครับ